เชื่อไหมครับว่าคุณครูทุกท่านเนี่ยสามารถสร้างวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ได้อย่างง่ายๆ เพื่อนำไปเปลี่ยนห้องเรียนธรรมดาให้กลายเป็นห้องเรียนกลับด้าน ลองดูนะครับ นี่ไงครับ ดูวิดีโอไปมีข้อคำถามแทรกขึ้นมา แล้วหลากหลายรูปแบบด้วยนะครับ มาเรียนรู้เพื่อนำไปเปลี่ยนการสอนกันครับ การเรียนการสอนเปลี่ยนได้เริ่มต้นจากการที่คุณครูเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กๆครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ตั้งแต่คลิปวิดีโอนี้เป็นต้นไปนะครับ ประมาณ 3-4 คลิปวิดีโอด้วยกันเนี่ย เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้าง Interactive Video หรือวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ง่ายๆ โดยใช้เว็บไซต์ go.playposit.com นะครับ ถ้าเกิดพูดถึงวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์นะครับ ก็อาจจะนึกถึง h5p.org แต่ก็มีเรื่องน่าเศร้าใจที่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาตัดออกไปแล้วนะครับ ในส่วนของการสร้างฟรีๆ แต่ยังมีเว็บไซต์หนึ่งที่ใช้งานได้ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะใช้คู่ขนานหรือว่าควบคู่กันไปเนี่ย ก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Edpuzzle นะครับ สามารถสร้างวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับ แต่ก็จะมีข้อจำกัดเวลานักเรียนเข้ามาเรียนรู้เนี่ย ก็จะต้องเข้า Gmail เข้าระบบก่อน ซึ่งก็อาจจะยุ่งยากซับซ้อนสำหรับโรงเรียนไหนที่นักเรียนไม่มีอีเมลนะครับ แต่ว่าเว็บไซต์ที่ผมจะพาท่านมาดูในวันนี้ครับ ก็คือ goplayposit.com เนี่ย เวลาคุณครูสร้างเสร็จแล้วเนี่ย คุณครูสามารถสร้างลิงก์นะครับ หรือว่า generate link เนี่ยให้นักเรียนแล้วนักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้โดยที่ไม่ต้องเข้าระบบเลยนะครับ อันนี้คือข้อที่เจ๋งมากๆ จะเป็นยังไงนั้นจะสร้างยังไงจะนำไปใช้แบบไหน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ go.playposit.com นะครับ หลังจากนั้นในฐานะที่เราเป็นสมาชิกใหม่เนี่ย เราก็จะต้องกดไปที่ปุ่ม sign up แต่ก่อนเราจะกดนะครับ แนะนำท่านลองอ่านดูตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ ว่าเว็บไซต์ PlayPosit เนี่ยสามารถที่จะสร้างวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ในรูปแบบใดได้บ้างนะครับ แบบ multiple choice แบบ fill in the blank แบบจับคู่นะครับ แล้วก็แบบอื่นๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังสามารถที่จะผนวกรวมกับเครื่องมือต่างๆ ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเมื่อเราสร้างบทเรียนแบบมีปฏิสัมพันธ์เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะไปแชร์นะครับใน Google Classroom เพื่อจัดระบบสิ่งต่างๆ ให้ง่ายต่อการเข้าถึงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับนักเรียน หรือจะใช้ Edmodo ก็ได้เป็น Moodle ก็ได้นะครับ หรือเราจะไปหาวิดีโอจาก TEDx จาก YouTube นะครับ จาก Khan Academy ก็ได้นะครับ นี่คือความสามารถของ PlayPosit คร่าวๆ ซึ่งหลายท่านก็ลองมาอ่านดูนะครับ เราไปเริ่มต้นที่การสมัครสมาชิกกันนะครับ แนะนำให้ท่านเนี่ยล็อกอิน Gmail ไว้ก่อนในฐานะที่ใครอยากจะสมัครด้วย Gmail ใครอยากสมัครด้วย Edmodo ก็ล็อกอิน Edmodo เอาไว้นะครับ เพื่อลดระยะเวลาในการกรอกข้อมูลด้วยนะครับ ผมจะกดไปที่ปุ่ม Sign up 1 ครั้งนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็จะมี ปุ่มนะครับที่ให้เราเนี่ยเลือกได้ว่าเราต้องการจะสมัครโดยใช้นะครับเครื่องมือใดไม่ว่าจะเป็น Edmodo นะครับ Clever Office 365 นะครับหรือว่า Google ในที่นี้ผมจะกดไป Google นะครับ แล้วก็เลือกอีเมลนะครับของตนเองนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นอีเมลที่ผมได้ทำการเข้าระบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับเขาบอกว่าคุณต้องการที่จะบอกว่าตัวคุณนั้นเป็นใครนะครับ มันก็มีให้เลือก 2 อันระหว่าง Student กับ Instructor นะครับ ถ้าเกิดเป็นคุณครูเนี่ยผมแนะนำให้กดอันที่2นะครับ Instructor เนาะ หลังจากกดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วง่ายๆแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะไปยืนยันนะครับในส่วนของอีเมลของตนเองเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่านะครับไม่อยากยืนยันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดบางเว็บไซต์เนี่ยต้องไปยืนยันถึงจะผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกท่านก็ลองอ่านข้อมูลดูนะครับผม ในที่นี้ผมจะกดเป็นในส่วนของอันแรกเลยนะครับ แล้วก็กด continue นะครับ อันนี้ผมจะเลือกในส่วนของ Technology Training นะครับ จริงๆ แล้วถ้าเกิดใครสอนในวิชาไหนก็เลือกในรายวิชานั้นนะครับ หรือว่าจะกดอื่นๆก็ได้เนาะ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นเทคโนโลยีนะครับ แล้วกด continue อันนี้กด skip ข้ามไปได้นะครับ ข้อนี้ skip ข้ามได้ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้แบบ Pro เนี่ยเราก็กด Begin Pro นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากใช้แบบฟรีๆเนี่ยนะครับ เราก็กดแบบ Basic นะครับ แล้วก็กด continue นะครับ ก็จะทำการสมัครสมาชิกเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับผม เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราจะอยู่ที่หน้าของ My Dashboard นะครับ หรือว่า My BULBS นะครับ ก็คล้ายๆ Dashboard ในอันอื่นๆนะครับ เพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองนะครับ เมื่อเราเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเริ่มต้นสร้างนะครับ คลิปวิดีโอที่มีปฏิสัมพันธ์ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสร้างง่ายๆ พร้อม ๆ กันนะครับ